ที่วันพุธเลยครับคุณผู้ชมครับอาจารย์จับเองเลยนะครับไม่มีตัวแทนของวันพุธนะฮะ
ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ
อุ๊ยอาจารย์ยิ้มอะไรคะเนี่ยตัวเองเกิดวันพุธหรือเปล่า
เปล่าค่ะเกิดวันเสาร์เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
โอ้เกิดวันเสาร์
ค่ะ
ยิ้มเพราะว่าได้ไพ่ดีสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธการเงินล่ำซำมากๆเข้ามาก็มีใช้มีเก็บนะคะเพราะเป็นไพ่เศรษฐีค่ะและในนี้ถือศีลกินเจก็เรียกเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะคะแล้วก็ในนี้ได้มงลงหรือการต่อยอดมีเกณฑ์ได้มรดกตกเบิกเงินประกันเงินชดเชยหรือการต่อยอดอะไรบางอย่างอาชีพการเรียนการสอนการอบรมสัมมนาไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะแต่ในนี้หมายถึงภาพลวงตาห้ามไม่ใครยืมเงินค้ำประกันเล่นแชร์หรือใครมาจีบเช็คก่อนมีคู่หรือยังถ้าเขามีซ้อนอยู่ไม่เอาภาพลวงตาแต่ถ้าเช็คแล้วไม่เป็นไรก็ถือว่าคบได้การเงินต้องระมัดระวังนะคะ และในนี้ไพ่อำนาจมืดก็เป็นคนที่มีอิทธิพลแอบแฝงหรือเวลามีปัญหาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเกี่ยวข้องกับสีเทาไนท์คลับบาร์คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยนะคะหรือในนี้คุณก็จะเป็นคนที่ มีเสน่ห์มีอำนาจมืดก็คือมีอิทธิพลนิดนึงค่ะ ดูจากนี้อยู่อย่างพอเพียงเป็นคนที่พอเพียงเป็นคนที่ไม่ค่อยฟุ้งเฟ้อมากในช่วงต้นปีแรกนะคะแต่เงินเข้ามาเยอะแปลว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะเก็บเงินเพื่อซื้ออะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันค่ะ สาริกาปากหวานพูดดีพูดเก่งคำพูดงานเกี่ยวข้องกับเจรจาพิธีกรโบรกเกอร์นายหน้า
โอ้
เซลล์ PR ประชาสัมพันธ์งานที่ต้องติดต่อเจรจาดีค่ะ
เอาล่ะรู้เลย
เลิศเลิศเลิศ
สุขภาพก็โอเคนะอาจารย์
สุขภาพก็ปวดหลังปวดไหล่บ้างเจ็บคอร้อนในปวดฟันแต่โอเคค่ะ
ค่ะ